ครับสำหรับวันนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมเปิดแคมเปญช่วงซัมเมอร์นะครับกับทางเซ็นทรัลนะครับเพราะว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะกันพอดีนะครับเพราะว่าทางทททเองเราก็ได้ขานรับนโยบายจากทางรัฐบาลในเรื่องของการเปิด แคมเปญ Summer Festival เหมือนกันนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับที่เรียกว่าแนวคิดในเรื่องของ Seven Wonder Seven Month นะครับเพื่อสอดคล้องกับปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ต้องการจะให้เมืองไทยเนี่ยมีความเป็น All Year Round Destination หรือว่า Seasonless นะครับจะมีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นตลอดทุกเดือนทุกวันนะครับไม่ไม่ขาดช่วงไม่ขาดสายทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางท่องเที่ยวมาได้ตลอดทั้งปีนะครับเพื่อให้เป็นการภาพลักษณ์ของการเป็น World Class Destination หรือว่าเป็น Hub of Event ต่างๆนะครับโดยที่เราก็จะขับเคลื่อนกิจกรรมทั้งหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬานะครับการเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งกีฬาแข่งขันกีฬาต่างๆมหกรรมดนตรีนะครับที่มีน่าสนใจอยู่มากมายนะครับมหกรรมเรื่องของสงกรานต์นะครับที่จะมีการจัดทั่วประเทศนะครับทั้งที่สนามหลวงนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะครับหรือสาขาต่างๆทั่วประเทศนะครับเรื่องของ Pride Month นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนต่างๆนะครับที่เน้นถึงเรื่องของ ความเท่าเทียมทางเพศนะครับที่เราให้ความสำคัญอยู่อย่างมากในช่วงนี้นะครับเรื่องของเทศกาลอาหารนะครับอาหารอร่อยต่างๆนะครับเพราะว่าททท.เองเราก็เน้นในเรื่องของ Five Must Do in Thailand นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Must Taste เรื่องของอาหารการกิน Must Try เรื่องของ Activity ต่างๆนะครับกิจกรรมท่องเที่ยวที่มีอยู่มากมาย Must Buy นะครับของซื้อของฝากที่ทุกคนจะต้อง ไปซื้อของฝากไปฝากคนที่บ้านนะครับ Must Seek ไปดูแหล่งท่องเที่ยว unseen ต่างๆรวมถึงเรื่อง Must See เรื่องของกิจกรรมเทศกาลงานประเพณีที่คนต้องไปสัมผัสนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็คิดว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็น่าจะดึงนักท่องเที่ยวมาได้อย่างเรียกว่าเพิ่มมากขึ้นนะครับจากปีที่แล้วไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับรวมถึงเรื่องของรายได้ต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มุ่งมุ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ปลายปีนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวถึง สี่สิบ ล้านคนมาที่เมืองไทยนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศถึง สามล้านล้านบาทอย่างแน่นอนครับ
ในส่วนของทั้งสองท่านเองค่ะอยากให้ช่วยพูดถึงที่มาที่ไปของการจัดแคมเปญในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับเซ็นทรัลเองนี่ก็สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลกับทททนะฮะในการที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็น world class destination นะฮะโดยที่การจัดอีเวนต์ทั้งปีนะฮะ ซัมเมอร์เองเป็นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะฮะเป็นช่วงเวลาที่เป็นวันหยุดยาวนะครับแล้วก็เป็นวันที่คนพักผ่อนนะฮะเรา ใช้งบทั้งหมดหกร้อยล้านบาทจัดกิจกรรมสองเดือนเนี่ยทั้งหมดใช้ประมาณพันอีเวนต์นะฮะแล้วก็เราปีนี้เป็นปีพิเศษครับที่เราได้ร่วมกับ Character Snoopy เนี่ยนะฮะ ครบรอบเจ็ดสิบห้าปี Snoopy แล้วก็สิบห้าปีของเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยเราทำ character ของ Snoopy เนี่ยทั่วในศูนย์การค้าเราทั่วประเทศนะฮะแล้วเราก็หวังว่านะฮะเอ่อเราจะสามารถที่จะสร้าง traffic เนี่ยเพิ่มขึ้นจากกิจกรรมของเราเนี่ย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่จะมียอดที่ spending เพิ่มขึ้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
รายละเอียดของแคมเปญจะมีอะไรยังไงบ้างคะ
แคมเปญเนี่ย มันจะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับมีสามคอนเซปต์นะครับเรื่องเกี่ยวมีทั้งวัฒนธรรม culture นะฮะ เรื่องของ Thainess นะครับและเรื่องของ festival นะฮะ ช้อปปิ้งเนี่ยเราจะมีช้อปปิ้งแล้วก็ได้ decoration ของ Snoopy เนี่ยในศูนย์การค้าเราทั่วประเทศนะครับมีการจับรางวัลเนี่ยเครื่องบินที่เป็น Snoopy เนี่ยไปที่ประเทศไต้หวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะฮะมันก็จะมีสินค้าหลายๆประเภทที่จะ support ให้พวกเราเนี่ยได้เปลี่ยนเครื่องแต่งกายกันนะฮะมีแว่นกันแดดมีครีมกันแดดเนี่ยฮะแล้วก็มีอาหารต่างๆเกี่ยวกับซัมเมอร์เนี่ยในทุกศูนย์การค้าของเราเลยว่ายิ่งช่วงสงกรานต์ช่วงไฮไลท์ที่เราทำ Water Festival เนี่ยให้ยิ่งใหญ่นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ที่เราพยายามที่จะสร้างศูนย์การค้าเราให้ทั้งมีทั้งสั่ง fun แล้วก็ festival มีความสนุกด้วยครับ
อย่างการเดินลงปีไปลงพื้นที่มาเป็นนางสงกรานต์อยากให้ช่วยพูดถึง
ครับเราเอาฟิล์มกับเบกกี้ขึ้นมาเนี่ยฮะเป็น brand ambassador เราเนี่ยฮะเนื่องจากว่า ฟิล์มเบกกี้เนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของ นักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะมากนะฮะเราพยายามเอาฟิล์มเบกกี้เป็นเอ่อเรียกว่า โฆษกในการที่จะประกาศงานซัมเมอร์กับงานสงกรานต์ของเราเนี่ยนะฮะให้ไปทั่วโลกนะครับเพื่อเพื่อที่จะดึงดูดให้ความสนใจให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมามาที่ประเทศไทยครับ
ทางเซ็นทรัลเองมีการรับมือในเรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะมาตรการในการดูแลตัวเองอะ
จริงๆเรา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 มี service ของนักท่องเที่ยวอยู่ในในศูนย์การค้าของ tourist เนี่ยทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเอ่อโปรโมชั่นแอปพลิเคชันหรือว่าจะมีเอ่อ ambassador ประจำแต่ละศูนย์ที่สามารถพูดถึงภาษานั้นได้โดยเราจะมี เอ ไอ นะฮะที่จะมีร่วมกับ Samsung อยู่แล้วนะฮะในการที่จะแปลภาษาทุกภาษาเนี่ยในการ service นักท่องเที่ยวนะฮะรวมถึง Lounge นะฮะแล้วก็ service ต่างๆเนี่ยซึ่งซึ่งเราก็ มีความพร้อมในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวหลายๆประเทศเข้ามานะฮะเพราะว่าเราทำเป็นประจำอยู่แล้วครับ
ก็ฝาก มีอะไรจะเสริมไหมคะ ถ้างั้นอยากสุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะ
ครับท่าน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 รอง
ครับก็ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็คงเป็นช่วงเวลาที่พวกเราได้สนุกสนานนะครับ สัมผัสกับอากาศที่สดใสนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เมืองไทยก็มีความพร้อมนะครับ ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งจากชาวไทยและต่างประเทศนะครับ ก็เรียกว่ามาสัมผัสบรรยากาศสนุกสนานกันนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาอาหารสงกรานต์ไพรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ ร่วมสนุกสนานกับเมืองไทยนะครับ มีเรียกว่าให้ครบทุกท่านนะครับ ทั้งที่เซ็นทรัลแห่งนี้แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่ในเมืองไทยครับยินดีครับ
ครับส่วนของทางเซ็นทรัลนะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาเนี่ยก็พร้อมในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทางต่างประเทศนะครับในการที่จะ create ประสบการณ์ต่างๆร่วมกับ Snoopy และอีเวนต์ของเรากว่าพันอีเวนต์ในช่วงสองเดือนนี้นะฮะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยฮะนะฮะมาสนุกนะฮะแล้วก็มาร่วมกันนะฮะ fun แล้วก็มี festival ใหญ่ๆนะฮะในเซ็นทรัลทุกสาขาครับเชิญชวนทุกท่านนะฮะพาครอบครัวได้มาที่เซ็นทรัลครับ